เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องราวของเรียม จากเด็กชายที่ป่วยมีโรคประจำตัวต้องเข้าโรงพยาบาลทุกเดือน ถูกชะตาพลิกผันเข้าสู่วงการนักเลงแล้วพัฒนาไปถึงพ่อค้ายาเสพติด เรื่องราวจะเป็นอย่างไรและอะไรทำให้ชะตาของเรียมพลิกผันเข้าสู่วงการนักเลงและการค้ายาเสพติด วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟัง เรื่องราวที่เกิดขึ้นต้องเล่าย้อนไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด และเป็นปีที่เรียมมีการเปลี่ยนแปลงมากที่สุดในชีวิต คงจะสงสัยกันใช่ไหมครับว่าชื่อเรียมแต่ทำไมถึงเป็นผู้ชาย ผมขออนุญาตเล่าย้อนถึงที่มาที่ไปของชื่อเรียมก่อนนะครับ เดิมทีเรียมเกิดมาครั้งแรกไม่ได้ชื่อเรียม แต่เป็นชื่อสด ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าพ่อแม่ของเรียมไม่ใช่คนร่ำรวย เป็นคนอพยพจากที่อื่นมาอยู่หมู่บ้านแห่งนี้ เรียมมีพี่ชายหนึ่งคนชื่อว่าดาวหรือว่าดาวน้อย คือตอนนั้นฐานะพ่อแม่ของเรียมยากจนมาก จะซื้ออะไรเข้าบ้านแต่ละทีก็ต้องเลือกหาสินค้าที่ดาวน้อยๆผ่อนนานๆ พอมีลูกคนแรกก็เลยตั้งชื่อให้ลูกว่าดาวน้อย อยู่มาไม่นานฐานะทางบ้านก็ดีขึ้น จะซื้ออะไรก็ซื้อของด้วยเงินสดทั้งนั้น เลยตั้งชื่อลูกคนที่สองว่าสด ซึ่งคือเรียมนั่นเอง โดยเด็กชายสดเกิดมาก็มีความเจ็บป่วยตั้งแต่เด็ก เข้าออกโรงพยาบาลเป็นประจำ มีอยู่วันหนึ่งยายของเด็กชายสด ได้เอาวันเดือนปีเกิด พร้อมเวลาตกฟากของเด็กชายสด นำไปให้พระอาจารย์ที่วัดดู ว่าทำไมเด็กชายสดถึงเจ็บป่วยบ่อย พระอาจารย์ที่วัดได้ดูดวงชะตาของเด็กชายสดแล้ว ก็กล่าวว่า ชื่อของเด็กชายสดไม่ต้องโฉลกกับเวลาตกฟาก ให้เปลี่ยนชื่อใหม่ซะ ถ้าอยากให้ดีต้องเปลี่ยนเป็นชื่อผู้หญิงจะดีมาก จะทำให้ชีวิตรุ่งเรืองและเป็นใหญ่เป็นโตได้ในอนาคต ยายของเด็กชายสดเมื่อได้กลับมาถึงบ้านแล้ว ก็ได้นำเรื่องราวทั้งหมดมาเล่าให้พ่อกับแม่ของเด็กชายสดได้ฟัง ทุกคนลงความเห็นว่าจะต้องเปลี่ยนชื่อให้เด็กชายสดเป็นชื่อผู้หญิง แต่ก็ยังคิดไม่ออกว่าจะใช้ชื่ออะไรดี พอดีช่วงนั้นมีละครโทรทัศน์อยู่เรื่องหนึ่งที่ฮิตติดบ้านติดเมืองมากๆ นางเอกชื่อเรียม แม่ของสดก็เลยนำชื่อนี้มาตั้งให้กับเด็กชายสด เด็กชายสดจึงได้ชื่อใหม่ว่าเรียม ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เมื่อเด็กชายสดได้เปลี่ยนชื่อใหม่ว่าเรียม ก็ไม่ได้ทำให้โรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่ทุเลาเบาบางลงเลยแม้แต่น้อย เด็กชายสดหรือเด็กชายเรียมในชื่อใหม่ ก็ยังคงต้องเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยครั้งเหมือนเดิม นี่แหละครับก็เป็นที่มาที่ไปของชื่อเด็กชายเรียม ณ ปัจจุบันได้เติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่จนมีอายุ สิบเก้า ปี แต่ก็ยังคงมีร่างกายที่ผอมแคระแกร็นไม่เหมือนกับวัยรุ่นทั่วไป อยู่มาวันหนึ่งได้มีเพื่อนของดาวแวะมาหาดาวที่บ้าน เพื่อนคนนี้ของดาวคบกันมาตั้งแต่เด็กๆแต่ว่าอยู่คนละหมู่บ้านกัน พอโตเป็นผู้ใหญ่ก็ได้มีโอกาสไปทำงานที่กรุงเทพนานๆครั้งจะได้กลับมาเยี่ยมบ้านและเลยมาหาดาวซึ่งเป็นเพื่อนเก่า สมมุติเพื่อนคนนี้ชื่อว่าคมก็แล้วกัน คมได้แวะมาหาดาวแต่ไม่เจอเจอแต่เรียมซึ่งเป็นน้องของดาวและก็แม่ของดาวอยู่ที่บ้าน คมนั่งคุยกับเรียมและแม่ของเรียมได้สักพักก็เอ่ยปากชวนเรียมไปเที่ยวที่บ้าน แม่ของเรียมเห็นว่าเรียมอยู่เฉยๆไม่มีอะไรทำก็เลยอนุญาตให้ไป อีกทั้งคมยังรับปากว่าจะมาส่งเรียมในตอนค่ำๆเรียมจึงได้ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ของคมกลับไปที่หมู่บ้านของคม มอเตอร์ไซค์คันนี้คมได้มาจากการที่ไปทำงานที่กรุงเทพแล้วก็เก็บหอมรอมริบ เก็บเล็กผสมน้อยจนมีเงินดาวแล้วก็ได้ไปดาวออกมามันเป็นมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุดที่คนในหมู่บ้านนี้ยังไม่มีใครได้ยลโฉม เรียมดีใจมากๆที่ได้นั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ ขับผ่านสาวบ้านไหนก็มีแต่คนเหลียวมอง พอเรียมมาถึงบ้านคมก็มีคนตั้งวงสุราอยู่ก่อนแล้ว คมจึงได้พาเรียมเข้าไปนั่งร่วมวงในวงสุราแห่งนี้ มีทั้งวัยรุ่นรุ่นราวคราวเดียวกับคมแล้วบางคนก็รุ่นราวคราวเดียวกับเรียม เรียมบอกคมว่าดื่มสุราไม่เป็นแต่คมก็ไม่ได้ว่าอะไร เพียงแต่บอกว่าไม่เป็นไรดื่มน้ำอัดลมแทนก็ได้ แล้วคมก็ยื่นแก้วใส่น้ำอัดลมให้กับเรียม เรียมรับมาดื่มแต่ก็รู้สึกแปลกใจว่าน้ำอัดลมทำไมถึงขมนิดๆเรียมรับมาดื่มแก้วแล้วแก้วเล่าจนเวลาผ่านไป เรียมได้รู้สึกว่าเหมือนบ้านหมุนเหมือนกับจะนั่งไม่อยู่ เรียมหารู้ไม่ว่าน้ำอัดลมที่เรียมดื่มคมได้แอบผสมเหล้าเข้าไปด้วย เวลาผ่านไปไม่นาน เรียมก็ได้อาเจียนออกมาเลอะเสื้อผ้าของตัวเอง แล้วภาพก็ตัดไปเรียมไม่รู้สึกอะไรอีกเลย
เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ไม่รู้ เรียมมารู้สึกตัวอีกทีหนึ่ง ก็พบว่าตัวเองนอนอยู่ริมห้อง ส่วนคม กับผู้หญิงอีกสองคนนั่งคุยกันอยู่กลางห้อง เรียมมองหาคนอื่นๆก็ไม่เห็นใครอยู่แล้ว สงสัยจะกลับหมดแล้ว เรียมมองสำรวจตัวเอง
ก็พบว่าเสื้อโดนถอดออกส่วนกางเกงก็เป็นของใครไม่รู้มาใส่ให้
พอคมเห็นว่าเรียมตื่นแล้วจึงตะโกนเรียกให้มานั่งร่วมวงด้วย เรียมลุกขึ้นไปนั่งร่วมวงด้วย แต่ในหัวรู้สึกปวดไปหมด คมยื่นแก้วที่ใส่น้ำใสๆมาให้เรียม บอกว่าให้ดื่มทีเดียวให้หมด
มันจะช่วยลดอาการปวดหัวได้
เรียมรับแก้วขึ้นมาดื่ม แต่มีความรู้สึกว่ามันทั้งขมทั้งดื่มยาก แต่ก็เป็นสิ่งที่น่าแปลก เมื่อน้ำนั้นตกถึงท้อง มันทำให้ท้องร้อนวูบวาบ แล้วอาการคลื่นไส้ก็หายไปปลิดทิ้งทันที
คมเห็นใบหน้าของเรียมตอนดื่มน้ำก็อดจะหัวเราะไม่ได้
แบบนี้แหละเขาเรียกว่าการถอน เรียมมีความรู้สึกว่าอาการทั้งหมดค่อยๆเริ่มจะหายไป ทั้งอาการปวดหัวและอาการเหมือนจะคลื่นไส้อาเจียนก็เริ่มจะทุเลาเบาบางลง หลังจากนั้นเรียมก็ได้เริ่มดื่มกินและนั่งคุยกับสองสาวนั้นนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ จนมีชาวบ้านตะโกนมาให้เบาเสียงหน่อยจะหลับจะนอน ถึงได้รู้ว่ามันเป็นเวลาดึกแล้ว คมจึงได้ชวนสองสาวและเรียมไปกินต่อที่กระท่อมท้ายหมู่บ้าน กระท่อมนี้อยู่ไม่ไกลจากบ้านของคมมากนัก มันเป็นกระท่อมที่บ้านของคมปลูกไว้พักหลบฝนเมื่อตอนทำนา คมพาทั้งสี่คนนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปที่กระท่อมนาของคม โดยที่คมเป็นคนขับ ด้านหน้าของคมคือแนน ด้านหลังคือเรียม แล้วต่อจากเรียมก็เป็นส้ม ซึ่งนั่งอยู่ท้ายสุด พอรถวิ่งออกมาได้สักพัก เมื่อตอนที่รถชะลอตัวหรือว่าเบรก เรียมรู้สึกได้ถึงกับมีก้อนกลมๆนิ่มๆมาชนที่หลังของเรียมทุกครั้ง ที่รถมีการเบรกหรือชะลอตัว แต่เรียมก็ไม่ได้คิดอะไรมาก แต่ถึงกับนั้นมันก็ทำให้ความเป็นชายของเรียมเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมา พอมาถึงกระท่อม ผมก็บอกให้ทั้งสามรออยู่ที่กระท่อม ส่วนตัวเองก็ขอจะออกไปหาซื้อเหล้าและกับแกล้มเพิ่ม พอแนนได้ยินดังนั้นก็เลยบอกคมว่าจะไปด้วย เพื่อตนเองจะได้ช่วยเลือกซื้อกับแกล้มให้ สุดท้ายที่กระท่อมก็เหลือเพียงเรียมกับส้มแค่สองคน พอแนนกับคมไปแล้ว ส้มก็รีบเดินเข้ากระท่อม ทิ้งให้เรียมยืนอยู่นอกกระท่อมคนเดียว ครั้นเรียมจะเข้าไปอยู่ในกระท่อมด้วย ก็เกรงว่าจะเป็นการไม่ดี เวลาผ่านไปสักพักได้ยินเสียงส้มตะโกนมาบอกให้เรียมไปช่วยหาตะเกียงหน่อย พอเรียมเข้าไปถึงในกระท่อม แสงไฟจากตะเกียงก็โดนจุดขึ้น โดยส้มนั่นเอง พอแสงไฟสว่าง ภาพเบื้องหน้าของเรียมก็คือส้ม โดยที่ช่วงบนของส้มไม่ใส่อะไรเลย ส่วนช่วงล่างมีเพียงกางเกงลูกไม้บางๆปกปิดไว้เท่านั้น เรียมได้เกิดอาการอายแล้วหันหลังกลับ แต่ส้มเหมือนจะรู้ทัน ก็เลยบอกเรียมไปว่าไม่ต้องอายหรอก ของเรียมส้มก็เห็นหมดแล้วเมื่อตอนที่เรียมเมาหลับ เมื่อเรียมได้ฟังดังนั้น ก็ยิ่งอายเขินมากกว่าเก่าไปอีก เพราะเรียมเป็นผู้ชายที่ยังบริสุทธิ์ไม่เคยแตะต้องหญิงใดมาก่อน ส้มเหมือนจะรู้ทัน เดินเข้ามาโอบกอดทางด้านหลัง มันเลยทำให้ความเป็นชายของเรียมพุ่งพล่านเข้าไปใหญ่ สุดท้ายแล้วเรียมก็ทนต่อความต้องการของตัวเองไม่ไหว จึงถูกส้มเปิดบริสุทธิ์ในคืนนั้นเอง ส้มได้สอนเพลงรักให้เรียมทุกท่าทุกขบวนการ เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ไม่อาจจะรู้ได้ จนส้มและเรียมได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์พร้อมแสงไฟสาดส่องมาแต่ไกล ทั้งสองจึงรีบลุกขึ้นมาใส่เสื้อผ้า แล้วออกมานั่งคุยกันอยู่หน้ากระท่อม ทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เมื่อคมกับแนนมาถึงก็มองหน้าทั้งสองแล้วก็ยิ้มยิ้ม คมจัดแจงแกะกับแกล้มออกซึ่งเป็นขนมถุงเพราะเวลานี้ตามบ้านนอกก็มีแต่ขนมถุงเท่านั้นที่เป็นกับแกล้มได้ ส่วนสุราขาวที่ซื้อมาแนนก็เอาไปเปิดแล้วรินให้คมดื่มก่อน ทั้งสี่คนดื่มกินไปได้สักพักหนึ่งคมก็ได้นำบุหรี่ออกมาแกะสูบแล้วก็วางให้ทั้งสี่ได้ลิ้มลอง สองสาวจับบุหรี่ขึ้นมาดูดคนละมวนแบบหน้าตาเฉย ทิ้งให้เรียมนั่งดมควันบุหรี่อยู่คนเดียว พอสูบไปได้สักพักคมก็ยื่นบุหรี่มวนที่คมดูดให้เรียมลองบ้างเรียมลองดูดเข้าไปอย่างเต็มที่แต่ก็สำลักออกมาทางปาก ทำให้สองสาวหัวเราะกันอย่างสนุกสนานคมบอกว่าต้องพ่นออกมาทางจมูก สิ้นเสียงคำที่คมพูดส้มก็ได้พ่นควันบุหรี่ออกมาทางทางจมูกให้เรียมได้เห็น ส้มเป็นผู้หญิงที่สูบบุหรี่มาตั้งแต่เด็กก็เลยเป็นเรื่องธรรมดาในการสูบลักษณะแบบนี้ เรียมลองหัดอยู่หลายครั้งทั้งสำลักควันทั้งไอแต่สุดท้ายเรียมก็ทำได้ ทั้งสี่คนดื่มกินจนเมามายแล้วก็หลับไป พอเรียมตื่นมาอีกทีก็ไม่พบใครอยู่ในกระท่อมแห่งนั้นแล้ว เรียมนอนนึกถึงเรื่องเก่าๆที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้ ทั้งการเสียตัวให้กับส้มแล้วการดื่มกินอย่างสนุกสนาน มันทำให้ชีวิตของเรียมเปลี่ยนไป กับการได้เข้าออกโรงพยาบาลเดินไปทางไหนก็เหนื่อยแต่เมื่อคืนทั้งนอนดึกทั้งดื่มสุราแต่ตื่นมาก็ไม่มีอาการที่อ่อนเพลียเลย มีแต่อาการปวดหัวนิดหน่อยเท่านั้นเอง และนี่ก็คือการเปลี่ยนแปลงของเรียมไปตลอดชีวิต
เรียมได้เดินจากกระท่อมปลายนาไปที่บ้านของคมเพื่อให้คมส่งกลับบ้าน เมื่อเรียมมาถึงบ้านแล้วเรียมก็ได้คิดทบทวนเรื่องราวต่างๆอีกรอบ ทำไมเรียมเดินจากกระท่อมปลายนามาที่บ้านถึงคมแล้วไม่รู้สึกเหนื่อย อีกทั้งอาการปวดหัวและคลื่นไส้อาเจียนเมื่อดื่มสุราขาวลงไปแล้วทำไมอาการค่อยๆทุเลาลง เรื่องราวทั้งหมดเรียมยังให้คำตอบตัวเองไม่ได้ได้แต่เก็บความสงสัยนั้นไว้ในใจ หลายวันผ่านไปอาการอ่อนเพลียก็ได้เกิดขึ้นกับตัวเรียมอีกครั้งเรียมได้แอบแม่และพี่ชายไปซื้อสุราขาวมาดื่ม เมื่อเรียมได้ดื่มสุราขาวแล้วมันทำให้อาการต่างๆทุเลาเบาบางลง เรียมคิดอยู่ในใจว่าจะทำยังไงถึงจะได้ดื่มสุราขาวทุกวันโดยที่แม่ไม่ดุด่าว่ากล่าว ฉับพลันความคิดบางอย่างก็ได้เข้ามาสู่หัวสมองของเรียม เรียมได้วานให้เพื่อนสนิทซึ่งเรียมมีอยู่ไม่กี่คนให้ไปหาสมุนไพรที่ใช้สำหรับดองเหล้า มาอุปโลกเป็นสมุนไพรสำหรับบำรุงร่างกายทำให้แม่และพี่ชายของเรียมเข้าใจผิดคิดว่านั่นคือสมุนไพรสำหรับบำรุงร่างกายจริงๆแต่ก็ยังสงสัยว่าสมุนไพรบำรุงร่างกายทำไมถึงต้องดองกับสุราขาว เพราะเท่าที่เคยได้ยินมาสมุนไพรบำรุงร่างกายเขาจะมักชงกับน้ำร้อนหรือน้ำต้มสุกเพื่อดื่ม ผ่านไปไม่นานเรียมก็มีสุขภาพดีขึ้นเพราะฤทธิ์สุราขาว จะดีขึ้นหรือจะเลวลงก็ไม่อาจจะรู้ได้แต่เรียมก็ไม่ได้ไปหาหมอแล้วลุกขึ้นไปไหนมาไหนได้ไกลๆมากกว่าเดิม อีกทั้งเรียมยังไม่มีอาการอ่อนเพลียให้ผู้เป็นแม่ได้เห็น ผู้เป็นแม่ก็ได้เลิกสงสัยในข้อนี้ วันเวลาผ่านไปเรียมเริ่มจะติดสุราหนักขึ้นทุกวัน
เมื่อเรียมได้เมาด้วยฤทธิ์สุราแล้วก็จะมีนิสัยเป็นอันธพาลก้าวร้าวละลานคนไปทั่ว มีมหรสพความบันเทิงที่บ้านไหน เรียมก็จะไปทุกครั้ง เรียกได้ว่ามีงานรื่นเริงที่ไหนต้องมีเรียมที่นั่น จากคนที่เคยผอมแห้งแรงน้อย กลายเป็นคนอันธพาลยียวนกวนประสาทไปทั่ว จนบางทีทำให้วัยรุ่นบางหมู่บ้าน รู้สึกเหม็นขี้หน้าเรียม และได้ชกต่อยตีเรียม จนบางครั้งเรียมกลับมาบ้าน ด้วยอาการเลือดตกยางออกกันเลยทีเดียว แต่อย่างไรก็ตาม มันก็ไม่ได้ทำให้นิสัยเลิกดื่มสุราของเรียมลดลงแม้แต่นิดเดียว เรียมจะต้องดื่มสุราทุกวัน ถ้าวันไหนไม่ได้ดื่มก็จะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนปวดหัว ครั่นเนื้อครั่นตัวไม่สบายกันเลยทีเดียว มีอยู่วันหนึ่งเรียมได้ไปเที่ยวที่ต่างหมู่บ้านพร้อมกับแก๊งเพื่อนสนิท ขากลับรถมอเตอร์ไซค์ที่เรียมนั่งไปได้เกิดอุบัติเหตุ ร่างของเรียมลอยไปตกกลางทุ่งนาและหมดสติในทันที กลุ่มเพื่อนๆที่ไปด้วยกันได้นำเรียมส่งโรงพยาบาลประจำอำเภอทันที เรียมหลับไปสองวันก็ฟื้นขึ้นมาพร้อมกับความเจ็บปวดทั่วทั้งร่างกาย เรียมได้นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลประมาณ สามสี่ วันก็ได้กลับบ้าน เมื่อเรียมกลับมาถึงบ้านแล้วขณะนอนพักฟื้น เรียมก็ได้ทบทวนเรื่องราวต่างๆ ว่าทำไมรถล้มในครั้งนี้ ถึงมีอาการเจ็บปวดมากกว่าครั้งที่โดนตี เมื่อเรียมคิดไปคิดมาอยู่หลายรอบจึงได้รู้ว่าการที่โดนใครตีมาสักครั้งหนึ่งไม่เจ็บปวดเท่ากับรถล้มเพียงหนึ่งครั้ง เหมือนดังคราวที่โดนตีหัวแตกแล้วไปเย็บแผลยังไม่เจ็บเท่ารถล้มครั้งนี้เลย จากวันนั้นเป็นต้นมา เรียมไปเที่ยวที่ไหนไม่ว่าหมู่บ้านไหนจะจัดงานรื่นเริง เรียมก็จะไปละลานเขาทั่ว พูดง่ายๆว่าเป็นตัวเปิดนั่นเอง เรียมจะคอยปลุกระดมแก๊งเพื่อนของเรียมว่า การที่เราโดนตีสิบครั้งไม่เจ็บเท่ากับรถล้มเพียงครั้งเดียว เพื่อให้แก๊งเพื่อนๆเกิดความฮึกเหิมแล้วอยากท้าตีท้าต่อยกับวัยรุ่นเจ้าถิ่น ไม่มีครั้งไหนที่เรียมและแก๊งเพื่อนๆไปเที่ยว และไม่มีเรื่องกลับมา จนบางครั้งมีวัยรุ่นต่างถิ่นนำปืนมายิงขึ้นฟ้าขู่ที่หน้าบ้านของเรียมก็เคยมีมาแล้ว ชื่อเสียงของเรียมเริ่มจะมีคนรู้จักไปทั้งตำบล บางทีเรียมไปเที่ยวที่ไหนยังต้องถูกจับตามองจากเจ้าหน้าที่ มีอยู่ครั้งหนึ่งเรียมและแก๊งเพื่อนๆได้ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปจีบสาวต่างหมู่บ้าน สาวคนนี้เป็นคนหน้าตาดีแล้วก็ยังเรียนอยู่ในโรงเรียนประจำอำเภอ เรียกได้ว่าเป็นลูกคุณหนูกันเลยทีเดียว พ่อแม่ค่อนข้างมีฐานะ แต่พ่อแม่เขาก็ไม่ได้กีดกันที่เรียมจะมาจีบลูกสาวเขา เรียมนั่งคุยกับลูกสาวเขาได้สักพัก ด้วยเป็นเวลาที่ดึกแล้ว และพรุ่งนี้ลูกสาวเขาต้องไปโรงเรียนแต่เช้า ทางด้านพ่อของสาวคนนั้นจึงได้เรียกลูกสาวเขาเข้าบ้าน แล้วก็ปิดบ้าน มันเลยทำให้เรียมไม่พอใจ เพราะว่ากำลังคุยกันอย่างสนุกสนานเลยทีเดียวเรียมเลยมายืนที่หน้าบ้านของสาวคนนั้น พร้อมกับคว้าก้อนหินขว้างใส่บนหลังคาด้วยความที่ดึกแล้ว และหลังคาบ้านเป็นสังกะสีมันเลยทำให้เสียงที่ก้อนหินกระทบสังกะสีดังสนั่นหวั่นไหว เรียมได้ยินเสียงโวยวายในบ้านพร้อมกับเสียงดังเหมือนกับประทัดยักษ์เรียมรู้ได้ทันทีว่านั่นคือเสียงปืน เรียมและกลุ่มเพื่อนรีบคว้ามอเตอร์ไซค์ขับออกมาทันที พร้อมกับมีมอเตอร์ไซค์กลุ่มหนึ่งขับไล่หลังกลุ่มของเรียมมา แล้วก็มีเสียงปืนดังตามหลังมาอีกหลายนัด มันทำให้กลุ่มของเพื่อนเรียมต้องดับไฟมอเตอร์ไซค์ แล้ววิ่งลงตามทางป่าอ้อยเพื่อที่จะลัดเลาะกลับบ้านและเพื่อไม่ให้มอเตอร์ไซค์กลุ่มที่ตามมาข้างหลังหาตัวเจอ รุ่งเช้า มีกำนันและพ่อของผู้หญิงคนนั้นมาหาเรียมที่บ้าน แต่ก็ไม่พบกับเรียมอยู่ที่บ้าน เจอแต่แม่กับพี่ชายเรื่องราวในวันนั้นจบลงโดยการแม่ของเรียมยอมจ่ายค่าทำฝันให้กับพ่อของผู้หญิงคนนั้นไปเป็นเงินจำนวนหนึ่ง เรื่องราวของเรียมยังไม่จบแค่นี้นะครับยังมีต่ออีกติดตามกันได้ อี พี หน้านะครับ